ครับสวัสดีครับพี่น้องครับรอบค่ำนะครับ6 โมงกว่าๆนะครับวันนี้ตอนนี้ครูน้อยปักหลักอยู่ที่อีสานนครศิลป์นะครับ กับทีมงานยูทูบเบอร์เข้าจากไทยเมืองอุดรพุ่นละนะครับไทยอุดรนะครับเป็นหมู่กันครับ มาอยู่เป็นหมู่เป็นพวกกันนะครับ ไล่ไปไล่มาเลยได้เป็นพี่เป็นน้องกันครับพี่น้องเห็นกันหลายมือเลยถามกันสนอกว่านะครับเอาพี่น้องมาปักหลักอยู่อีสานนครศิลป์นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งเวทีเพิ่นงามๆนะครับเพิ่นแต่งเวทีงามๆแบบใดนะครับที่เบิ่งรายละเอียดให้นะครับเอากลับไปทางเวทีนะครับ เบิ่งเวทีเพิ่นบัดนี้ เบิ่งลักษณะของฉากเพิ่นพี่น้องเบิ่งฉากเพิ่นนะครับก็สิไล่ฉากมาเลยนะครับ เบิ่งมิติของฉากเพิ่นนะครับ ไล่จากตรงริมสุดนะครับกับ ใส่ไฟซอยน้ำในการเรื่องฉากนะครับสีมันก็สิเป็นโทนที่กลมกลืนนะครับ นี่ครับ พี่น้องเห็นไหมครับความละเอียดของเวทีเพิ่นนะครับ ฉากเวทีนะครับ เรื่อง แสงเรื่องหยังก็ค่อนข้างที่จะเป็นการย้อมเวทีได้กลมกลืนได้พี่น้อง ก็ใส่ไฟในการย้อมเวที ผู้น้อยก็บ่มีความรู้เรื่องไฟเรื่องหยังดอกแต่ว่าก็เห็นก็คือมันมักมันถูกใจเนาะ คันเว้าง่ายๆแล้วมันถูกใจ นะครับ ก็เหตุผลบ่มีครับก็เหตุผลก็คือว่ามันมักกันแหม <laughs> อธิบายเหตุผลคือมันมักแหม มักไผมักมันก็แม่นแต่ผู้น้อยมักจังซี่ผู้ใดสิว่าจังได๋ก็สร้าง นะครับเนี่ย ฉากเพิ่นนะครับอลังการอีหลีเด้ นะครับเบิ่งรายละเอียดของเส้น นะครับเมื่อเวลามันถือไฟเข้ามาแล้วเนี่ย นะครับ ที่จริงแล้วก่อนหน้านั้น ผู้น้อยก็เห็นเพิ่นโพสต์อยู่ดอกเพิ่นปกเพิ่นปิดอีหยังของเพิ่นน่ะฉากตอนที่เพิ่นได้โชว์กันนะครับ นี่เบิ่งรายละเอียดตรงนี้พี่น้องรูปของ นะครับ เป่าเครื่องดนตรีนี่โอ้งามพี่น้อง รายละเอียดของเพิ่นเนี่ย งาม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  เบิ่งใกล้ๆอีกเบิ่งใกล้ๆอีก มีฉากนะครับฉากที่อลังการเนี่ยพอสมควรเลย นะครับพี่น้องเบิ่งได้ ฉากเพิ่นนะครับ ถือไฟเข้ามันคือจัง อหย่างไรมันลักษณะการควบคุมของแสงของหยังขึ้นมาแล้วก็ ใส่มีความรู้นะครับเป็นลักษณะการจัดแสง เข้าซอยในเรื่องฉากนะครับไฟประมาณใดมืออาชีพครับถ้าผู้น้อยเบิ่งผู้น้อยบ่มีความรู้ดอก แต่เห็นแล้วมันเป็นมืออาชีพนะครับเนี่ย มันเป็นมืออาชีพของเพิ่นนะครับฉากนะครับ เมื่อถือกับไฟที่เพิ่นย้อมออกมาเนี่ย รูปนางฟ้านี่คือกันพี่น้อง เห็นบ่ครับรูปนางฟ้า โอ้ วิจิตรอีหลีพี่น้อง วิจิตรอีหลี นะครับวิจิตรมากนะครับวิจิตรที่ดีนะครับ หมอลำเฟสติวัลนะครับเฟสติวัล60 ปีมขนะครับมันขึ้นกราฟิกของ LED เพิ่นนะครับ นี่คือเรื่องเวทีไฟนะครับ ไฟอีกนะครับ แต่ทีมงานมืออาชีพนะครับทีมซาวก็ดีหรือว่าทีม ไหลทีมไฟละเอา sound and light เนาะ นะครับ ให้ว่างสั่นละภาษาหมู่นี้ครูน้อยก็บ่ถนัดปานใด นะครับก็เบิ่งในภาพรวมของเวที นะครับเวทีตอนนี้พี่น้องป้องปายก็เริ่มพากันมาแล้วล่ะ นะครับเริ่มพากันมาแล้ว ครับเบิ่งนะครับมองเบิ่งดีพี่น้องเอ้ยมาเลยครับมาได้ครับ มาเลยครับอีสานนครศิลป์นะครับการันตีให้มื้อแลง ครูน้อยคิดว่า ห่วยว่ามันสิคักอยู่แล้วครูน้อยก็สิปักหลักในการถ่ายอยู่ตรงนี้แหละอยู่หน้ามิกนี่แหละมื้อแลงนะครับ มื้อแลงนะครับ
โอ้เวทีสวยงามที่สุดในวันนี้
ก็ ใส่โทรศัพท์จักสองเครื่องแหละครับมื้อแลงคิดว่านะครับ โทรศัพท์มือสองมือสามนะครับโทรศัพท์ห่างๆครับ คันมันมั่วมันเบื่อก็โทษเด้อครับเด้อ
เป็นเรื่องของไฟเพิ่น
เป็นเรื่องของไฟเพิ่น
ไทยจะอีสานนครศรีอยู่บ่ครับ213 บ่ไทย
ไอ
สวัสดีครับ
อันนี้
เจ้าขึ้นเวทีไหน
ขึ้นเสียงอีสาน
พระเจ้าขึ้นเวทีไงแท้
เอาขึ้นเราได้จับฉลากติ
อันนี้ผู้จัดการไง213 ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ของเฮียหน่อยไงขัดเนาะ
อัน คุณหน่อยพ่อเนี่ยไปฮอดเล่าจักเทียมันยากหลายนะครับเอา
ที่แม่สุดยอด ครับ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 ว่างๆครับครับครับขอบคุณครับ
ขึ้นเสียงอีสานนะครับเดี๋ยวจะเจอกันเดี๋ยวจะไปครับครับ
ครับครับขอบคุณครับโอ้เวทีเฮียหน่อยแม่มันไงแท้
โทษเนาะ นะครับมาครับพี่น้องครับ เมาสุดล่ำเตี๋ยเอายืมกันก็ได้ที่สุดล่ำ คือดีแต่คือเพิ่นขายมือสองให้เจ้า
อันนั้นอาศัยช่วงชุลมุน
อันนี้ผู้จัดการของ213
ครับ
พวกทีมงานกันเนี่ยแหละบ้าให้ไปเฮ็ดคลิปให้พอได้ไปเพิ่นจักเทียอยู่บนฝางนะ ว่ามันรีมากยังไม่พูดได้มาหัวจักหลายคนเลยดิทุนี้
อุตส่าห์ปลอมตัวมา
อุตส่าห์ปลอมตัวมาได้งานนี้ก็ได้ นะครับ ครับวันนี้คือของ อีสานนครศิลป์ครับพี่น้องครับให้พี่น้องเบื้องบรรยากาศ เวทีเพิ่นงามๆนะครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ
แสงสีมาเต็ม
สวยมาก
ท่านผู้ชมว่าสวย สวยงามคักเป็นบ่ครับ
แม่นครับโอ้งามงาม
ลงตัวนะครับเรื่องของ
เราก็เป็นเวทีที่มีความพร้อมก่อนหมู่
อาร์ตมากนะครับ
พร้อมก่อนหมู่ผมย่างสากพบทุกเวทีหรอครับ
นั่น
เวทีเนี่ยโอ้เป็นตาเบิงครับ
ทางคุณ
แค่แสงสีกับคนกิ้งลุกหรอครับ
ทีมงานเก็บภาพเก็บหยังเข้าหลายครับพี่น้องกะ คุณหน้าคุณตากันดีครับเพิ่นมาผู้เดียวครับเพิ่นมาเพิ่นเปียงทุนขนเอาหมู่มาหลายเพิ่นมา เพิ่นบ่ใช่ผู้ใดมานำได้เพิ่นอักขนาดนี้นี่เจ้านายเพิ่นเนี่ยเพิ่น อิสาเพิ่นเพิ่นมีสัญญาณเชื่อมนั่นนี่ ข่อยย่านข่อยลืมกันขนมมาจังสิข่อยเคยลืม
ประจำ
ผมก็เลยเอาแบบดิบๆซะ
กันด้วยกองโจรเรื่องประจำ
ผู้ใดเป็นมหาโจร
ของฝากของที่ระลึกเจ้า
ที่ระลึกนะครับอันนี้ครับ ทีมงานนะครับ ติดตามในทางไหนเนาะ กล้องตัวนี้สิติดตามเบื้องภาพในทางไหน
ครับนี่คือกระแสเสียงจากเวทีทำการแสดงครับหมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่อีสานนครศิลป์กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับพี่น้องที่เดินทางมาถึงภายในบริเวณงานแล้วเนาะนะครับอีกไม่นานเกินรอครับลูกหลานเริ่มทำการแสดงให้พี่ให้น้องได้รับชมรับฟังกันในรูปแบบการแสดงสด
ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง
คำขึ้นมาดีแรกการแสดงแรกสำหรับคำขึ้นมาดี
แรกครับอีสานนครศิลป์นครน้อยปักหลักไหลให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ
น้องเนาะพี่น้องที่
มาเลยพี่น้องมาเลย
งานอยู่
อีสานนครศิลป์ครับ
เสร็จสับจากท่านผลแล้ว
มุดแรกนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับมุดแรก
กำลังแรงใจแรงใจ
เดี๋ยวเจอกันในไร่พี่น้องเดี๋ยวเจอกันในไร่
สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับขออนุญาตทำการแสดงนะครับ
กดไลค์กดแชร์คุณหน่อยเด้อกำลังใจครับ
หน่อย
แชร์ออกไปหลายๆแรงนะครับในไลฟ์ของครูน้อย แฟมิลี่ครับเจอกันครับผมสวัสดีครับ
การแสดงอยู่ที่6 ทุ่ม